โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
ยาฟลอรา มีจำหน่ายร้านขายยาทั่วไป อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับ ในช่วงนี้เรายังคงอยู่กันที่ THANN Wellness Destination สถานที่พักผ่อนแบบครบวงจร ทั้งเรื่องสุขภาพและความสวยความงาม ที่มีชื่อเสียงไกลระดับโลกครับ ไปดูกันต่อครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่รอเราอยู่ครับ
หลังจากที่พวกเราเก็บของในห้องเรียบร้อยนะฮะ เราก็ต้องมาเริ่มต้นความสบายกายและก็สบายใจกันครับพี่เคิล
ครับ
โดยที่ตอนนี้เราเริ่มต้นที่ด้วยการนวดน้ำมันก่อนถูกต้องไหมครับ
อ่า
การนวดน้ำมันเนี่ยที่นี่เขาจะนวดกันแบบ เก้าสิบ นาทีถูกไหม อันนี้คือรวมอยู่ในคอร์สเรียบร้อยละ พี่ระวังเท้าเขานะฮะ
ทำไมครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวคุ้นแตกฮะ
โอ้ แหม่
พี่เคิลไปไปทริปหนึ่งมาครับ แล้วก็โดนคุ้นกัด <laughs> ลายเต็มเท้าเลย
ไม่ผม ไม่มันเป็นมันเป็นลวดลวดลายของนักสู้นะครับผมนักสู้นะฮะ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราสองคนนะฮะเรานั่งอยู่ในห้องเขาเรียกว่าห้องอะไรนะคุณเพชร
ห้องนี้เรียกว่าห้อง Salt Therapy Room นั่นเองนะฮะคือห้องนี้มันมีความพิเศษก็คือเวลาที่เรารู้สึกเครียดหายใจไม่ค่อยออกอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
แล้วรู้สึกว่าอยากจะได้มาดีท็อกในการหายใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมานั่งในห้องนี้ มันจะมีเครื่องที่นำเข้ามานะครับผมจากต่างประเทศเนี่ยเครื่องนี้นะฮะเขาจะส่งประจุเกลือไอออนไอออนนาโนไอออนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งทำให้เราเนี่ยหายใจเข้าไปเป็นเขาเรียกว่าเป็น
อ่า อ่า
pharma เกลือ
อ่า
pharma salt เรียกว่าเป็นเกลือที่ใช้ในทางการแพทย์นะครับผมแล้วก็ใครที่เป็นภูมิแพ้นะครับเข้ามานั่งในห้องนี้นะครับก็จะทำให้ระบบทางเดินหายใจเนี่ยดีขึ้นนั่นเองนะครับ
ผมผมอยากจะหลับอยู่ตรงนี้คุณเพชรรู้สึกว่าน่าจะแบบนอนแล้วหายใจได้สบาย
ที่นี่ครับพี่เคิลมีกิจกรรมทางน้ำนะฮะให้พวกเราเนี่ยได้เล่นด้วยใครที่ชอบแบบการผจญภัยทางพื้นน้ำแม่น้ำอย่างเงี้ย
ครับ
น่าจะชอบ
อืมมีอะไรบ้าง
ก็จะมีนี่เลยมี SUP board มี paddle board อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีปั่นพายเรือ
มี water bike ให้เราปั่นด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาเล่นให้ดูกันนะครับผมแต่ตอนนี้แดดร้อนจัด
อืม อ่ะโอเค
ไป
ไปครับ
นี่ครับตอนนี้นะครับผมอยู่กลางแม่น้ำน้อยนะครับผมซึ่ง โอ้โหต้องบอกว่าที่นี่นี่ สุดยอดจริงๆเดี๋ยวดูน้องเพชรครับข้างหลัง นี่ ต้องบอกว่าเฮ้ยมันไม่ยากนะ
ใช่
มันสนุกเพลินๆนะครับผมเพลินๆ เดี๋ยวเราเอาไงดีคุณเพชรเราไปฝั่งเราไปริมสุดเลยมา
ไปดิไปดิ
ไปริมไปริมเลยดีกว่ามา เนี่ยตอนนี้คืออยู่กลางแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเราอยู่กลางนะครับผมของแม่น้ำน้อย
ตอนแรกผมคิดว่าโอ้โหอากาศร้อนๆอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเกิดมาเล่นเนี้ยน่าจะแบบโอ้โหหน้ามุ่ยอ่ะหน้ามุ่ยแน่นอนแต่ตอนนี้
เออ
มีความสุขมาก
สนุกจริงๆนะฮะแล้วก็ที่นี่แบบสุดๆนะครับผมมีครีมกันแดด
สนุกจริง ใช่
อะไรให้ทาก่อนด้วยนะครับผมเป็นซึ่งก็เป็นแบรนด์ของ
ทานเลย
ของทันนี่แหละนะครับผมสุดยอดจริงๆนะฮะ นี่ครับผมนี่คือออนเซ็นนะครับผมจะมีทั้งหมดสามส่วนนะครับผมส่วนน้ำเย็น
อืม
น้ำอุ่นแล้วก็ส่วนน้ำร้อนนะฮะ
ครับวิธีแช่ง่ายๆครับผมเราจะต้องเริ่มต้นจากการที่ลงแช่บ่อที่อุณหภูมิปกติก่อนอ่าเรียกว่าอุปกติแล้วกัน
อืม อ่า
ลงไปอุณหภูมิปกตินะครับผมเพื่อเป็นการปรับอุณหภูมิในร่างกายจากนั้นเราต้องไปที่บ่อน้ำร้อนครับไปที่บ่อน้ำร้อนเพื่ออะไรเพื่อให้รูขุมขนของเรามันเปิด
มันเปิดครับผม
มันเปิดหลังจากที่เราแช่บ่อร้อนแล้วปุ๊บเดินมาตรงนี้ฮะนี่คือบ่อเย็นครับเพื่อเป็นการปิดรูขุมขนแต่ความพิเศษคืออะไรรู้ไหม
คือ
ว่าในแต่ละบ่อของเขาเนี่ยเขาจะมี Pure Essential Oil ครับที่ผสมลงไปทำให้ร่างกายของเรานะครับมันรู้สึกผ่อนคลายนั่นเองนะครับผม
อืม สำหรับกิจกรรมที่เรากำลังจะทำตรงนี้นะครับคุณเพชรครับต้องบอกเลยว่าถูกใจสาวๆแล้วก็ถูกใจนะครับผู้ชายสายที่แบบว่าชอบดูแล
ตัวเอง
ผิวหน้าดูแลตัวเองนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ครับด้านขวาของผมนะฮะอยู่กับเทรนเนอร์นะฮะคือพี่ติติเองสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ติติแนะนำหน่อยนะครับว่าเวิร์กช็อปนี้ทำอะไรบ้างแล้วก็ทำเพื่ออะไรครับ
พี่ติติ
เวิร์กช็อปตัวนี้ค่ะเป็นการดูแลหน้าดูแลผิวหน้าด้วยตัวเองค่ะอย่างสมบูรณ์แบบเป็นการเริ่มของการทำความสะอาดหน้าค่ะอ่ามาร์กหน้าสครับหน้าแล้วก็เป็นการบำรุงหน้าแล้วก็สุดท้ายตบด้วยกันแดด
อ๋อ
อ๋อ ซึ่งในส่วนนี้ครับเวิร์กช็อปเนี้ยก็คือจะอยู่ในทั้งหมดทั้งมวลของกิจกรรมที่เมื่อเข้าพักที่ทานเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
คุณจองคลาสนี้คุณก็เข้ามาใช้บริการได้เลย
ใช่ค่ะ
อ่า นี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับของการได้มาเวิร์กช็อปนั่นเองนะครับผมก็จะมีหลากหลายขั้นตอนมากมาย แล้วก็วันนี้เราย่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูนะครับว่าขั้นตอนมีแบบนี้ แต่ว่าถ้าได้มาทำเองก็จะมีเวลาที่นานกว่านี้เนาะและถ้าเกิดว่ามีผลิตภัณฑ์แบบนี้กลับไปทำที่บ้าน ก็จะได้ทำได้นานกว่านี้ แล้วก็เต็มรูปแบบมากกว่านี้ด้วยนั่นเองนะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอบคุณเทรนเนอร์ติติมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่พวกเรานะครับได้ไปสบายกับกิจกรรมต่างๆนะครับต้องถึงเวลาที่พวกเรารอคอยอย่างแน่นอน
นี่เป็นเวลาโปรดของผมครับคุณเพชรครับ
ครับผม
เวลากินครับผมอ่า
ใช่แล้วนะครับผมที่ทานเนี่ยนะเขาบอกว่าจัดเต็มแน่นอนนะครับเรื่องของการทานอาหารเย็นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้ามื้อเย็นมื้อเที่ยงอย่างเงี้ยจัดเต็มแน่นอนแล้วก็มื้อเย็นวันนี้เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจัดการที่เขาจัดมาแบบเป็นคอร์สเนี่ยนะครับจะมีอะไรบ้างน่าสนใจและน่ากินขนาดไหนครับมาเลยครับมาแล้วฮะโอ้โหขอบคุณนะครับ
โอ้ ขอบคุณครับ
ซุปฟักทองไหมครับ
นี่คือซุปฟักทองครับคุณเพชรครับผม
อ่า
อร่อยมาก
อร่อยมากครับทุกคนครับ
อืม
ความหวานเนี่ยนะฮะเมื่อกี้พี่เขาบอกแล้วนะครับว่ามันไม่ได้มาจากน้ำตาลไม่ได้มาจากเครื่องปรุงต่างๆหรือว่าวัตถุดิบอะไรที่ทำให้มันหวาน
อืม
ความหวานของเขานะครับมาจากอะไรรู้ไหมฮะ
มาจาก
มาจากมันหวานนั่นเองเพราะว่ามันมันญี่ปุ่นซุปฟักทองเนี่ยนะฮะมันจะเป็นการผสมผสานระหว่างฟักทองไทย
มันญี่ปุ่น อ่า
ฟักทองญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็มันหวานญี่ปุ่น
อ่า
อ่า
นี่คือเป็นแซลมอนเส้นเย็น
แซลมอนเส้นเย็นครับ
โอเคครับ
เสิร์ฟพร้อมกับเต้าหู้ซอสครีมเห็ดแชมปิญองนั่นเองนะฮะ
อืม อ๋อ เขาเป็นแซลมอนแล้วก็ห่อเส้นเย็นข้างในครับผม
ห่อเส้นเย็นข้างใน เขาบอกว่าเป็นซอสครีมเห็ดแชมปิญองนะครับมันหอมครับแล้วก็ตัวของเต้าหู้เนี่ยมันก็นุ่มครับข้างนอกเนี่ยมันจะแบบเหนียวเหนียวหนืดๆแต่ว่าเนื้อของเต้าหู้โอ้โหมันมันดีมากต่อมน้ำลายผมออกแล้วเนี่ย
อืม แซลมอนเนี่ยผมกินมาทั่วสารทิศนะครับ คือถ้าสดทุกอย่างมันจะดึงออกมานะครับ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยผมต้องบอกว่าสดมากๆนะครับผม แล้วก็ Angel Hair เนี่ยมาด้วยซอสพอนสึเวลากินนะครับ มันเข้าเข้ากันแล้วมันมันดีมากๆข้างหน้าของพวกเราครับ นี่คือ main dish เนาะคุณเพชรครับ อันนี้คือสเต็กทูน่าครับผม
ว้าว
สเต็กทูน่าครับ นี่เป็นล็อบสเตอร์เส้นดำขี้เมาอยู่
ครับ ไม่แล้วคุณดูนะนี่นะสามชิ้นนะ
ครับผม นี่
เขาใส่กระเทียมมาด้วยนะเนี่ย
ไม่ใช่กระเทียม
ไม่ใช่กระเทียมเหรอ
โอ้โหแหมคุณเล่นมุก
หอยเชลล์ครับ
หอยเชลล์
หอยเชลล์ตัวใหญ่มาก
อ่ะผมรู้ว่าเดี๋ยวคุณจองอันนี้อยู่แล้ว
อ่ะ
แต่ว่าผมก็จะบอกไว้ก่อนว่าผมก็จองอันนี้นะฮะ
มันคืออะไรฮะ
อันนี้คือสลัดเนื้อย่างใช้เนื้อของออสเตรเลียนะครับผม
ครับ
ซึ่งผมดูจากจากสายตาผมนะ อันนี้คือเป็น medium rare เหมือนกัน
มีเดียมแร
นะครับ สีเนี่ยจะมีความเขาเรียกว่าสีจะเป็นชมพูอยู่นะฮะข้างในนะครับ
ครับอืม เขาเรียกว่าไม่ได้ออกเปรี้ยวไม่ได้ออกหวานไม่ได้ออกอะไรมันเป็นรสชาติแบบกลางๆแต่ว่ามันชูความเด่นเรื่องของวัตถุดิบที่แบบออร์แกนิกแล้วก็ทูน่าก็คืออร่อยมากจริงๆ
อืม นี่ครับผมนี่คือสลัดเนื้อย่างนะฮะ
อร่อยจริงๆอ่ะเนื้อดีมากเลยครับนี่คือเนื้อออสเตรเลียโอ้โหแบบมีเสิร์ฟแบบ
เนื้อออสเตรเลีย
medium rare แล้วก็ติดมันแบบหน่อยๆนะโอ้โหแล้วก็
จุยซี่
จุยซี่เลย
ละลายในปาก
ใช่นุ่มมากไม่เหนียวนะครับแล้วก็ไม่ติดฟันด้วย
ครับนี่คือสปาเกตตี้เส้นดำ lobster ผัดขี้เมาครับผม
มันมีความหวานปนความเผ็ดแบบบางๆแล้วก็มีความ creamy creamy หน่อยของเส้นนะครับผมพอกินกุ้งเข้าไปเนี่ยโอ้โหคำนั้นคือแบบมันเต็มคำมากแล้วตัวกุ้งเนี่ยก็คือ fresh นะครับผมแล้วก็ไม่มีกลิ่นนะครับผมอร่อยมากดีมากจริงๆครับ
อืม กุ้งหรือ lobster เนี่ยครับผมไม้ตายของมันเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่การทำให้มันไม่สุกเกินแล้วก็ให้มันไม่ดิบเกินไปคือต้องอยู่ในในช่วงระหว่างกลาง
อืม อืม ใช่ เลนส์ที่ดีอ่ะ
แล้วมันจะมันจะทำให้มีความจุยจุยซี่นั่นแหละ
ใช่
มันไม่เผ็ดโดด
ใช่มันไม่เผ็ดโดด
แต่ว่ามันครบ
มันครบ
นี่คือสุดยอดดินเนอร์ของที่ทานที่นี่ที่นี่
ของของที่ของทันที่นี่ครับเรียกว่าเป็นการจบค่ำคืนนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับแต่ว่าจะสมบูรณ์แบบวันนี้เดี๋ยวเราสองคนต้องไปพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาบรรยายความรู้สึกหลังจากที่เราได้นอนลงบนเตียงนุ่มๆของเขาแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันในช่วงอาหารเช้านะครับตอนนี้ขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะครับแล้วเจอกันครับ
แน่นอนฮะรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกไม่มีพลาดอยู่แล้วที่จะต้องหาของฝากครับผมหลังจากที่พวกเรานะครับผมใช้คำว่าเดินจนรอบร้านแล้วนะฮะเผอิญนะฮะผมพี่ๆที่นี่ใจดีนะฮะของ THANN Wellness Destination นะครับผมบอกว่าไม่ต้องเลือกน้องพี่ใจดีพี่มอบให้เลยนะฮะเป็น gift set แบบนี้นะครับผม
เป็น ครับผม
ซึ่งเราก็คิดว่ามันก็เหมาะเจาะที่จะแจก
อืม
คุณผู้ชมจริงๆนะครับผม
เขาเรียกว่าเป็นเครื่องอาบน้ำ
เครื่องอาบน้ำสบู่ยาสระผมครีมนวดนะฮะผมรวมถึง
นะ โหนี่ไง Aroma Therapy Shampoo ครับ
ครีมนะครับผมทาตัว
หุยอันนี้ดีมากเลยอะ
อันนี้อะไรครับผม
Bath and Massage Oil ทั้ง ห้า ตัวนี้นะครับเพชรกับพี่เคิลเนี่ยลองใช้ดูแล้วนะครับ บอกเลยว่า โอ้โห มันอโรมาแล้วก็ฟินจริง ๆ ครับ
ครับผม
อย่าลืมนะครับ ติดตามท้ายรายการนะครับ เราแจกแน่นอนครับ gift set นี้ครับ
แล้วอย่าลืมครับคุณผู้ชมครับผมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate นะครับผมถ้าไม่โหลดคุณไม่ได้นะฮะบอกก่อนนะฮะ
อืมโหลดมานะครับผมแล้วก็มาลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้ไปครับ
ครับก็หลังจากที่พวกเราสองคนนะครับผมได้อยู่ที่ THANN Wellness Destination นะครับผมหนึ่งคืนเต็มๆคุณเพชรฟินมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการกินนะครับแล้วก็เป็นการดูแลของเขาคุณเพชร
อืม
คุณน่ะนอนแบบกลหนังมากคุณรู้ตัวไหม
<laughs> คุณผู้ชมคืออย่างนี้ครับ โอ้โห เตียงเขาคือดูดวิญญาณจริงๆ
ดูด ดูด
ไม่อยากจะมานั่งถ่ายตรงเนี้ย
ใช่
อยากจะนอนต่อครับ แต่ว่ายังไงวันนี้เราก็ต้องไปทำกิจกรรมเนาะ แล้วก็ไปพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวในอยุธยากันต่อ
ใช่ครับ
แต่ว่าความฟินของเขานะฮะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครได้มาสัมผัสนะครับผม ผมต้องบอกงี้ว่าคุณมาตั้งแต่ช่วงเช้าเลย มาเช็คอิน
อ่า
เช็คอินเสร็จคุณกินข้าวเช้าข้าวเที่ยง
ใช่
แล้วคุณก็ไปสปานะ
อ่า
คุณมาเล่นน้ำ คุณไปฟิตเนส
เออ
โอ้โห ทุกอย่างครับ มันจัดเต็มจริง ๆอันนี้คือผมพูดมาเนี่ยไม่หมดนะ
ใช่แล้วครับ อันเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่อาจจะมากับแฟนหรือมากับครอบครัวนะครับผมที่ต้องการที่จะเราไม่ต้องการออกไปไหน
อืม เออ
นะครับเรามาอยู่ในอาณาจักรเนี้ยแล้วเราแบบได้รับทุกอย่างแบบ fulfill นะครับผมพี่โอพูดนะฮะพักผ่อนทั้งใจพักผ่อนทั้งกายและจิตวิญญาณ
พักผ่อน อืม ใช่ ทั้งบนทั้งกายแล้วก็จิตวิญญาณ โอ้โห เพราะแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกันต่อนะไหนๆเราเติมพลังกันมาเต็มแล้ว
ลุยต่อ ใช่
แล้วก็อยุธยาครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งไม่ได้มีดีแค่วัดวาอาราม แล้วก็กุ้งเท่านั้นนะครับ จะมีอะไรดีๆอีกนะครับ ต้องติดตามครับ
เคลียร์พุงให้พร้อม เพราะ The First Ultimate จะพาคุณไปกิน กิน กิน แล้วก็กิน กับหลากเมนูระดับมิชลินสตาร์ที่จังหวัดอยุธยาครับ อิ่มท้องแล้วก็ไม่อิ่มกาย ไปกับที่สุดแห่งความสบายที่ THANN Wellness Destination อิ่มบุญทั่วหน้าไหว้พระดังเสริมดวงชะตา ให้ปัง ๆ ไปทั้งปี ออกเดินทางวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่ วัน สาม คืน ราคาพิเศษเฉพาะแฟนรายการจาก สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น จำนวนจำกัดเพียง สามสิบ ท่าน โทร ศูนย์ หก ห้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม หก
วันนี้ครับผมเรามาในหมู่บ้านญี่ปุ่นทั้งทีเนี่ยนะฮะเราก็ต้องแต่งกายแบบญี่ปุ่น หมู่บ้านญี่ปุ่นนะฮะ Japanese Village คืออะไรครับ เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลด้านในครับผม นี่ไงพี่เคิล
ครับผม
นี่คือหน้าตาของท่านยามาดะนั่นเองนะฮะ
ใช่แล้วครับยศถาบรรดาศักดิ์ของท่านนะฮะคือออกยาเสนาพิมุกนะครับ